สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาจาก
สวัสดีค่ะ
สวนยาง
ใช่
เดี๋ยวจะฝากของขึ้นวัด
อืมผักของก็
โมเมนมาหรอปะ
ก็จะมีเป็นผักหวานที่เราเก็บไว้อู้ สวยมากๆเลยนะเนี่ย
อือฮึ
ผักหวานเนาะแต่ว่าเราต้องแช่เย็นไว้นะ ถ้าเราไม่แช่เย็นมันจะเหี่ยว เพราะเราเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อือฮึ
แล้วก็จะมีชะอมนะคะ นี่ชะอมสวยๆเลย เห็นไหม
อืม
ชะอมแล้วก็เป็น มะม่วงนะ นี่มะม่วง สวยๆ อันนี้น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
อืม ก็ คืออันนี้ก็คือไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ซื้อเลยชะอมก็อยู่ตรงนี้กับอยู่นะอยู่ไร่อยู่สวน ผักหวานก็อยู่สวนแล้วก็อยู่ตรงหลังบ้าน
อือฮึ
ไม่ใช่มาแล้วเพิ่งมา
นี่ปะ
เพิ่งลา
นะครับ ถามน้องมันมาจากลูก
ค่ะ
มันมาจากองค์
ไม่
<laughs>
<laughs> น้องชื่อรุ่นเดียวกัน
บ่า อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็จะมาทำการ ตามล่าหาหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี เนาะฝนตกแล้วนะคะหน่อไม้ก็จะค่อนข้างออกเยอะเนาะจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตามริมห้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ ถือเสียงมาแล้ว <laughs> หาทางลงนะคะหาทางลงอู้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  นี่ก็คือดูเดินตามสวนมัน ของชาวบ้านเลยนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกัน
อืม
อืม เรียบร้อย
โอ้ได้หลายเลยครับ
ฮะ
ได้หลายเลย
ได้อะไรยังได้หน่อยเดียว
เออกูไปสด
โอ้ย โถนะ มาสวดอีกสิ อืม นี่
โอ้โหเจอหน่อนางดินนะ
อืม
อืมโอ้โหขาวๆอ้อเลย
ใช่ใช่ใช่
เอาได้ปะล่ะ อย่าซับ เหลือหน่อยได้ล่ะ เอาพาฟันเอา ข้ามันเนี่ย
นี่เอดีกว่า แอดวิวสับไม่แม่นนะต้องให้แอดเตอร์สับอืมค่ะแค่นี้พี่น้อง ค่าขนาดค่ะ
ไป
หน่อไม้ไปแล้วตัวตัวลองขุดดูอีกดิ ไปแถวนั้นแหละ
นี่
มีเปล่า
อืม อืม
โอเคป่ะ ป้างามค่ะ
นี่กำลังออก
อืม
ถ้ามีถ้าถ้ามันออก
อืม
ถ้ามันมีดินนะมันเป็นหน่อขาวตรง
เออ โอ้ มันขนาดพี่น้องมันมัน ปานนะอุ้ยออกแล้วออกแล้ว นี่หน่อขาวทุกคนป้าดใหญ่ค่ะ อืมสวยสวย
สวย
อืมสวยสวย ป้าดต่อ
อืม
นี่
อืม นี่ก็โอเคอยู่ได้นี่
อืม เออ ถึงจะเล็กแต่ก็ยัง ไม่แก่มากเนาะ
ขาว
แต่อันนี้ซี่หน่อใหญ่มาก ปาด
อืม
อุ้ยได้แล้วได้แล้วว้าย
โอ้ย
ปาดพุ่น ใหญ่ผู้ คักแท้ โอ้ ปาดหน่อนางดิน ปาดผุดสองหน่อพี่น้อง นี่นะคะ หน่อนางดินสองหน่อ คักคักคักมันมันมัน ยังไง ยังไงหน่อไม้อะ
มันบัง
เข้าไปแล้วนะคะ การที่เราจะหาหน่อไม้ได้แต่ละหน่อนะ เราต้องเข้าไปสับเอาข้างใน ซึ่งก็จะยากอยู่
โอ้โหแข็ง
เดี๋ยวให้เอเตอร์สับหน่อไม้นะ <laughs> มันไม่มีซ้อนบ่ตัว
แม้น
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ยยา โอ้โหนี่ทางนี้ก็อยากออกเขียวๆแล้วนะคะ นี่ยังขาวอยู่หวานมากเลยนะคะหน่อไม้
เอากินดิ
นี่นะคะเราจะขุดแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ตรงนั้นคือหน่อไม้นะ นี่นะคะหน่อไม้ เขียวแล้วนิดนึง <laughs> ไปค่ะ โอ้ โทษโทษโทษขาดง่ายๆพี่น้อง ได้ไหมตัว ป๊าด
ใหญ่มาก
เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นนะ โอ้โอ้ อือหือทุกคน
แนวกันไง
ป๊าดนี่สุดยอดมากเลย
เอามา
เปลี่ยน
ป๊าดหน่อไม้ไหมพี่น้อง ถ้าหน่อโตๆอย่างเงี้ยเราเอานะ สวยมาก นี่
โอ้เป็นตะ
นี่นะคะ ว้าว ส่วนแอดก็อยู่ริมห้วยนะคะส่วนอ่านั่นก็จะเป็นตลิ่งเนาะขึ้นไป
อะไรนะ อะไรนะ
เออ อยู่นี่แหละ
มา
เดี๋ยวนะคะ โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว
ใหญ่มาก
ปาดพี่น้อง อืม บริเวณของขี้ขี้นี่ นักคักได้ดิพี่น้องนักคัก ไปค่ะไปหากันต่อ สังเกตเห็นหน่อไม้ไหมคะ นี่หน่อใหญ่ๆเลย
เจ้ามาต้องเลยซับเนี่ยนะ
หืม
ทางเจ้าน่าจะซับง่ายกว่า
ค่ะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้โหดูหน่อไม้ของเรานะคะ อืม แอดเตอร์ก็จะทำการ เขาเรียกว่าเอาตรงที่มันแข็งๆออกนะคะ
เป็นไงสองนอนี้
อืมสุดยอดสุดยอดอืม
สามนอ
อืม
สี่นอ
ซีนอ โอ้โอ้ ออมสินก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่าพี่น้องคักคักคักเนี่ยหน่อขาวๆอันนี้หน่อนี้แหละที่มันอ่อนนะที่เขาสับแล้วมันแบบอ่อนอ่ะ นี่ดูดิทุกคนเนี่ยอยากได้หน่อแบบนี้เยอะๆแต่มันไม่ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทำบุญด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ